สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดชาแนลตา มานี่เร็ว เราเจอเห็ดเยอะเลย เราเจอเห็ดถ่านนะคะ นี่เห็ดของแอด นี่แอดได้เยอะเลย นี่ เห็ดเต็มเลย เห็ดถ่านอร่อยนะ เอาไปนึ่ง ยังไม่เข้านะ กินได้อยู่ เขี่ยดู ไหนอ่ะ เราไม่ได้เจอเห็ดปวก
ไม่ใช่เห็ดอะไรไม่รู้เห็ดอะไร
เห็ดถ่าน
จะเจอเห็ดบ่
มาดูดิ ระวังเหยียบเห็ดเรานะ
เฮ้ยเหยียบแล้ว
นี่เราอยู่ในกระทงแล้วนี่
อะไร
เอาอันนั้นมาให้เราหน่อยดิค่ะ
อะไร
นี่ไงเห็ดเน่เต็มเลย
เจอเห็ด
หาสลากุง
โอ้เห็ดเท่าอีกแล้ว
ไม่ใช่ มันไม่ได้เท่า
โอ้โหเจอแต่เห็ดเท่าท่านผู้ชม
ห้ามกินนะ
โอ้โห
เราบอกเลยนะป่าไม่ดีนะ
ที่บอกจะได้มาเท่านี้บ่นี่มันกินได้บ่เห็ดนี้นี่
กินได้
มันเบื่อไม่ใช่บ่
เออ มันเบื่อเจ้าก็อย่ากินนี่ เจ้ามาดูเห็ดนี้ มาดูเห็ดนี้
ล่าสุดเจอเห็ดนะ เฮ้ยแทงตา
เอาก็ดูดิ บอกว่าให้ไปเอาใบไม้ให้เราหน่อย เราจะใส่เห็ด มีดก็ไม่เอามาให้เรา
ไม่เอามาแล้ว เราจะเอามีดบ่ เราจะเอามีดให้ เฮ้ยเหยียบเห็ด ตอนนี้มีอะไรเดียวดิ เฮ้ยเหมือนจะใช่เห็ดนั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะคอยว่าใช่นั่นน่ะ
นะ
นั่นน่ะ นี่ตรงนี้ใบนี่น่ะ ตรงนี้นะ เนี่ยข้างหน้าเจ้าเนี่ยเห็นไหมน่ะเห็ดเนี่ย
ไปเอามีดให้เราเถอะ
เดี๋ยวผมเอามีดมาก่อนนะท่าน
นี่ไง เต็มเลย
ล่าสุดเจอเห็ดนะ
เออ ใบอะไรก็เอาเถอะ สิ่งที่ให้ไปทำนะไม่ใส่ใจ เอาเป็นมือนะเห็ดอันนี้
มานี่
ทำให้เราหน่อยดิ
เดี๋ยวทำกระทงใส่เห็ดให้คนบ้าเห็ดก่อน
ตา
เห็ดอะไรนะ
เห็ดดิน เห็ดถ่านนี่
ทำกระทงก่อนนะแป๊บนึงนะท่าน
แต่มันมีคนเข้าเลยนะตรงนี้น่ะ เพราะว่าเราเห็นเขาทิ้งตีนเห็ด นี่แหละเวลาไม่เอาตะกร้ามาน่ะ
เอามามันจะไม่ได้
เสือกเจอเห็ด
เอามามันไม่ได้
ไปนึ่งจิ้มแจ่ว แค่นี้แหละเต็มเลย เห็นไหมใบไม้นี่ นี่นะ ใบไม้สุก
เราก็ทำกระทงไว้ใส่ให้แล้วอ่ะ
เอาวางให้เลยดิ
นี่นะท่านเก็บเห็ด เห็ดเฒ่านะ มีแต่เห็ดเฒ่า
อย่าปากหมาไป อยู่ไหนมีดเราอะ
ถ้าเห็ดตูมๆผมก็จะดีใจอยู่ นี่มีแต่เห็ดเฒ่า
เออก็อย่ากินเถอะ
เห็ดเฒ่าไม่รู้เก็บไปทำอะไร
เก็บไปนึ่งจิ้มแจ่ว ถ้ากินเลยลองดูเราจะตบปาก เราบอกเลย อย่าปากไหม
นี่ค่าทำกระทงนี่
นี่ระวังเหยียบเห็ดเรา
นี่นะท่าน
นี่แหละ ปากไม่ดีอ่ะ เราบอกเลย ถือดิเอามานี่ดิเอามันจะเหยียบเห็ดนะจะทำเป็นเล่นนะ หากว่าจะได้นะ
นี่ท่านมีปากเสียงนิดหน่อย
ไม่ใช่ปากเสียงหรอกเจ้านะชอบพะโล
ผมช่วยถือให้กันถือว่าบุญแล้วนี่
เออบุญแหละเวลากินนะเด อย่ากินเดอันจูมอย่ากินแต่ อันอ้วน
อยากกิน ก็อยากกินเลยเนาะอันนี้มันมีแต่อันเท่านะเขาไม่กินหรอก
เออนึ่งจิ้มแจ่วอร่อย ไม่กินก็อย่ากิน
โอ้ยุงกัดค่อยเต็มแล้วนี่ ในที่ฉีดเจ้านะ ยุงกัดค่อยเต็มเสื้อแล้วเนี่ย โอ้ยุงเว้ย ยุงกัด ยุงกัด โอ้ จิ้มตา
คนเราน้ำใจนะไม่มีเลย น้ำใจน่ะ คนน่ะ
โอ้ จิ้มตา
อ้างแต่ว่ายุงกัดนู่นนี่นั่น
ยุงกัดนะทุกท่าน
ความอดทนไม่มีเลย
ยุงกัดเต็มไปหมดเลย
อยู่ในป่าเนาะ ใครเขาก็ยุงกัดทั้งนั้นแหละ ค่อยก็ยุงกัด
ความอดทนนะพี่น้อง
ความอดทนไม่มี เกิดเป็นคน
เออ ยุงกัดถามหาความอดทน แปลกมากเลย อดทนหายุง <laughs> ตลก ยุงกัดแล้วอดเอา คนเรา
ต้องกลับไปเอาตะกร้านี่ มันเอากลับยังไงนี่
ทิ้งไว้ดีกว่า
เห็ดถ่านอร่อยนะ เอาไปนึ่งจิ้มแจ่ว นี่
ตอนนี้
ดูดิ เห็ดนี่
เต็ม
อันนี้เห็ดหน้าแหล
ใบที่เราทำ
นี่
ที่ใส่นะ
ก่อน ดูก่อน หาดูก่อน
อันนี้ยุงกัดเยอะมากเลย
ก็เอาฉีดดิ อยู่ในกระเป๋านี่ จะพูดทำไมลำลีลำไร น่ารำคาญ ผู้ชายอะไรไม่รู้
กัดทะลุเสื้อนะท่าน เสื้อใส่บางนะ สองสามครั้งนะ โอ้ นี่มีอุกกาบาตนี่ ก็เดินทางกลับนะท่านผู้ชม มันมีที่ใส่เห็ดนะ เห็ดเข้านะ
โอเค คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ